วันนี้เบื้องหลังเกมครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการพบกันของลูกอีสานการบินไทยพบกับพานทอง FC ครับวันนี้ลูกอีสานการบินไทยของเราชนะไป1-0ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชเปิ้ลนะครับ
ครับผม
เล่าบรรยากาศวันนี้หนึ่งครับวันนี้รู้สึกกดดันไหมครับ
จริงๆแล้วก็มันกดดันด้วยอันดับด้วยเมื่อวานนครนายกชนะเราก็ต้อง3แต้มเพราะฉะนั้นก็สร้างความกดดันให้น้องๆแต่ด้วยผู้เล่นที่เราติดแบนเยอะแต่วันนี้เอาตัวรอดได้และ3แต้มผมว่าตามเป้าหมายที่เราต้องการ
วันนี้นะครับลูกอีสานการบินไทยของเราได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆที่ลงไปเล่นไม่ว่าเป็นชัยทำบุญหรือว่าทางด้านประทีปเสนาลา
ครับ
แล้วก็ยศวัฒน์มนทาด้วย
ครับผม
และที่สำคัญวันนี้โค้ชเปิ้ลให้โอกาสทางด้านของสหรัฐอุตสาหเจริญ4คนนี้วันนี้กับเทคนิคที่โค้ชเปิ้ลวางไว้เป็นไงบ้างครับ
จริงแล้วเราซ้อมกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเมื่อขาดตัวใดตัวหนึ่งไปตัว support ตัวทดแทนมันต้องทำไม่ได้ผมก็ว่าเด็กๆเขาเต็มที่แล้วก็วันนี้เขาก็สร้างผลงานก็ดีผมว่ามีโอกาสทุกคนแล้วก็เพราะ ตัวที่ support เนี่ยมันหมายถึงต้อง support ในแชมเปี้ยนลีกด้วยครับก็ผมว่าโอเคครับวันนี้ค่อนข้างพอใจ
กับวันนี้3แต้มที่ได้นะครับวันนี้ยกเครดิตให้ใครเป็นพิเศษครับวันนี้
จริงๆแล้วผมยกให้ทั้งแฟนคลับทั้งนักเตะแล้วก็น้องๆทุกคนบนทีมผมว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเขารู้เป้าหมายของเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ใกล้ใกล้แล้วครับเพราะอีก6แมตช์เพราะฉะนั้นแมตช์หน้าเราต้องการ3แต้มที่บ้านเราด้วยครับ
แล้วก็นัดต่อไปนี่เราจะไปเจอทีมไหนครับผม
เจอกองเรือยุทธการที่บ้านเราเพราะฉะนั้น แมตช์นี้สำคัญที่สุดเพราะ วันจันทร์เนี้ยน่าจะ จันทบุรีเจอกับปราจีนเพราะยังไม่แข่งเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สร้างความกดดันให้จันทบุรีและปราจีนด้วยผมว่าโอเคครับ
ก็อยากจะขอแรงใจแรงเชียร์กับผู้ชมทั้งชมทั้งบ้านยังไงครับผมวันนี้
จริงๆแล้วก็ น้องๆทุกคนเต็มที่ทุกแมตช์ที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นก็รอกำลังใจแล้วก็รอแรงเชียร์จากพ่อพี่น้องชาวอีสานแล้วก็ชาวแฟนคลับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกแมตช์ เสียงเชียร์สุดท้าย ตรงนั้นแหละครับเป้าหมายของน้องๆเขาครับโอเคครับ
เรียกได้ว่าอีกนัด6นัดที่เหลือของลูกอีสานการบินไทยของเราไม่มีนัดไหนที่ว่าง่ายเลยนะครับเพราะนั้นทุกคนต้องให้กำลังใจเป็นผู้เล่นคนที่12ให้กับลูกอีสานการบินไทยของเราครับสวัสดีขอบคุณโค้ชเปิ้ลมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ